สวัสดีครับ นักเรียนชั้นป .6 ทุกคนนะครับ วันนี้เนี่ยอาจจะเจอกันแปลกตาหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าสถานการณ์โควิด -19 ที่ประสบกันทั่วโลกตอนนี้ จึงทำให้ไม่สามารถให้เปิดการเรียนการสอนตามปกติได้นะครับ จึงมีการปรับเปลี่ยนการเรียนการสอนไปแบบออนไลน์ ซึ่งนักเรียนก็สามารถเข้าถึงได้ทุกคนนะครับ ขอให้มีอินเทอร์เน็ต มีมือถือ มีแท็บเล็ตหรือคอมพิวเตอร์นะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ แต่กระทะเชื่อมไม่ได้ ช้อนเชื่อมไม่ได้ จานเชื่อมไม่ได้นะครับ ต้องเป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่สามารถเชื่อมอินเทอร์เน็ตได้นะครับอ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนเรื่องแรกกันเลยดีกว่า ว่าวันนี้เราจะมีการเรียนการสอนออนไลน์เรื่องแรกเกี่ยวกับเรื่องอะไร ตามไปเลย จ๊ะเอ๋ ในที่สุดเราก็มาถึง สิ่งที่เราจะเรียนในวันนี้กันแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร เดี๋ยวไปดูกันเลย <laughs> อุ้ยอาหารเต็มไปหมดเลย น่ากินน่ากิน เห็นไหมนักเรียนเห็นเปล่าเต็มไปหมดเลย นี่ไม่ใช่รายการทำอาหารนะ แต่นี่แหละคือสิ่งที่เราจะเรียนรู้กันวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเรื่องอาหารหลัก หมู่ ซึ่งอยู่ในชีวิตประจำวันของนักเรียนอยู่แล้ว เพียงแต่ว่านักเรียนอาจจะไม่รู้ว่าอาหารชิ้นนี้คือหมู่ไหนชิ้นนี้หมู่ไหน วันนี้เราจะมาเรียนรู้กัน เราไปในหมู่ที่หนึ่ง ดูดิหมู่หนึ่งอยู่นี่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 นี่หมู่หนึ่ง มีอะไรบ้างเนี่ย เนื้อนมไข่ถั่วอ้าวเนื้อ ไก่หอม หอม ได้จากเนื้อสัตว์ต่างๆ นั่นเองนะครับ หรือ นม นม นมถั่วเหลือง ถั่ว นี่ถั่วตกตกตกกิน ได้แล้วสารอาหารหมู่ที่หนึ่ง ไข่ดิบ แล้วหมู่หนึ่งเนี่ยมันให้สารอาหารอะไรเนี่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โปรตีน โปรตีนนะครับทั้งหมดเนี้ยให้สารอาหารโปรตีนถ้าวันนี้เนี่ย หนูไม่ได้กินไก่ ไม่ได้กินเนื้อสัตว์ หนูสามารถกินนี่แทนได้นมถั่วเหลือง หรือกินนมแทนหรือกินไข่แทนก็ได้สารอาหารโปรตีนเหมือนกันแล้วโปรตีนเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกสำหรับในวัยหนูเนี่ยคือหลักๆเลย จะช่วยในเรื่องของการสร้าง ความเจริญเติบโต เจริญเติบโต และ ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ เวลาที่เรา มีบาดแผลหรือเกิดการ เขาเรียกอะไรนะเกิดการ เจ็บไข้ได้ป่วย ก็มีส่วนช่วยได้เหมือนกันนะครับนี่คือหมู่ที่1ต่อไปเราก็มาหมู่ที่2นะครับนี่เลยหมู่ที่2ก็คือข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลนะครับหมู่นี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่ให้พลังงานทำให้เราเนี่ยขยับเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้แล้วกลุ่มนี้เนี่ยอยู่ในอาหารประเภทไหนบ้างนี่เลยแป้งก็คือข้าวนะครับ นี่เลยข้าวเหนียว นี่เลยเส้นก๋วยเตี๋ยว นี่เลยที่นักเรียนชอบกินกันประจำก็คือขนมปังนั่นเอง นะครับพวกนี้จะให้พลังงานนะครับ นี่ก็คือแป้งที่ให้พลังงานอุ้ยไม่ใช่อันนี้แป้งทาตัวไม่เกี่ยวเนาะนะครับเพราะงั้นอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในหมู่ที่2เนี่ยหนูกินไปแล้วหนูจะมีพลัง วิ่ง เดิน ได้เป็นปกตินะครับก็คือมีแรงนั่นเองนะครับนี่คือสารอาหารในหมู่ที่2นั่นเองนะครับต่อไปเรามาดูในหมู่ที่3เอาละครับสำหรับหมู่ที่3นะครับก็คืออยู่ตรงหน้าเรานี่เองนะครับก็คือ ผักต่างๆนั่นเองนะครับในกลุ่มนี้ เด็กๆส่วนใหญ่จะไม่ค่อยชอบรับประทานนะเพราะให้เหตุผลว่าผักขม ไม่อร่อยแต่หมู่นี้มีความสำคัญมากนะครับก็คือพวกวิตามินต่างๆนะครับที่อยู่ในผักไม่ว่าจะเป็นนี่เลยนี่เลยนี่เลยแครอท อร่อยมาก อร่อยนี่เองนะ นี่อะไรอีกเนี่ย นี่กะหล่ำปีม่วง อย่างนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเด็กๆไม่สามารถทานผักได้ นี่เลย เอาน้ำสลัดมาใส่ นะครับมันก็จะเพิ่มรสชาติให้เรากินผักได้ง่ายขึ้นหรือถ้าเราหาผักไม่ได้จริงๆไม่ได้เลย แนะนำ นะครับน้ำผลไม้ ก็สามารถ ช่วยในเรื่องนี้ได้เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ผลไม้ 100% ไม่ถึง100อะไรก็แล้วแต่หรือเป็นน้ำผลไม้น้ำปั่นอะไรอย่างนี้ก็ช่วยได้นะครับในเรื่องของหมู่ที่3อ่ะต่อไปมาดูในหมู่ที่4อ่ะต่อไปเรามาดูหมู่ที่4นะครับหมู่ที่4ก็คือผลไม้ต่างๆนั่นเองนะครับ ในที่นี้เนี่ยที่ครูเตรียมมาให้เนี่ยคือมีเงาะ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  เนื้ออันนี้ครูว่านักเรียนต้องชอบนะครับนอกจากเงาะแล้วมีอะไรอีกนี่ ของเมืองนอกครับของเมืองนอกนำเข้ามารู้จักกันดีเนาะ ฝรั่งบ้านครูเรียกชมพู่นะครับชมพู่กับฝรั่งบ้านครูคือตัวเดียวกันนะครับอ่ะนอกจากฝรั่งแล้วนี่ มะม่วง น้ำลายไหล ทั้งหมู่3และหมู่4เนี่ย2ตัวนี้จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยทำงานเป็นปกติ นะครับไม่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือลดอาการเจ็บป่วยนั่นเองนะครับนี่คือ2หมู่3และ4แต่ครูเชื่ออยู่อย่างหนึ่งว่า ถ้าให้เลือกกินหมู่3กับหมู่4เด็กเลือกหมู่4เพราะมันอร่อยครูเองก็เลือกหมู่4เดิมทีครูก็ไม่กินผัก นะครับอ่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูหมู่สุดท้ายนะครับก็คือหมู่ที่5มาหมู่ที่5นะครับเป็นหมู่สุดท้ายของในอาหารหลัก5หมู่ก็คือเกี่ยวกับพวกไขมันนะครับไขมันก็มาจากไขมันจากพืชนี่ไขมันจากพืชไขมันจากพืชนะครับแล้วก็มีไขมันจากเนื้อสัตว์นั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็น น้ำมันถั่วเหลืองน้ำมันรำข้าวไขมันจากเนื้อไก่เนื้อหมูหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นน้ำมันจากสัตว์อันนี้จะอยู่ในกลุ่มของหมู่ที่5ซึ่งหมู่ที่5เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการทำให้ร่างกายเนี่ยมีความอบอุ่นก็คือมีไขมันเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับเพราะงั้นในอาหารหลัก5หมู่เนี่ยก็ได้อธิบายไปครบทุกหมู่แล้วแต่ครูขอสรุปอีกหนึ่งอย่างนิดนึงว่าหมู่ที่มานี่ หมู่1หมู่2แล้วก็หมู่ที่5 3หมู่นี้นะครับ จะช่วยในเรื่องของการให้พลังงานด้วยนะครับ เพราะงั้นอาหารหลัก5หมู่เรารู้ครบหมดแล้วแล้ววันนี้นักเรียนกินครบ5หมู่ไหม ตอบตัวเองให้ได้นะครับถ้าทุกคนกินอาหารครบ5หมู่ รับประกันได้เลยร่างกายของเราจะแข็งแรงแต่ที่สำคัญต้องออกกำลังกายด้วยนะ แล้ววันนี้ นอกจากจะไม่เรียนเรื่องอาหารหลัก5หมู่แล้ว เรามาดูกันว่าวันนี้ครูจะกินอาหาร1มื้อเนี่ยกินครบ5หมู่ไหมเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยแล้วกันนะครับว่าวันนี้ครูจะทำอะไรกินไปกันเลย อุ้ยลืมยังไปกินไม่ได้ ลืมร้องเพลงให้ฟัง เพลงนี้ครูซ้อมมานานมากหลายปีเลยนะ กว่าจะร้องได้ขนาดนี้แต่ให้นักเรียนทนฟังหน่อยแล้วกันเนาะ ครูเชื่อได้ว่าศิลปินหลายคนสู้ครูไม่ได้ อ่ะพร้อมหรือยังเตรียมตัวอุดหูฟังให้ดีนะครับ อ่ะ นี่ก็คือเพลงอาหารหลัก 5 หมู่อ่ะลองดู พร้อม 3 4อาหารหลัก 5 หมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่ 1กินเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่ 2กินข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่ 3กินผักต่างๆที่เคี้ยวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่ 4กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นอาจิน หมู่ 5อย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย นี่คือเพลงอาหารหลัก 5 หมู่ง่ายๆนะครับที่นักเรียนสามารถร้องและท่องจำกันได้นะครับอ่ะ ไปละเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้ครูจะทำอะไรกินไปจริงๆนะรอบนี้นะบ๊ายบาย เรามีข้าวแล้ว ฮะ ไม่มีข้าวเดี๋ยวหุงข้าวก่อนนะ สักพักหนึ่งเดี๋ยวเจอกัน จ๊ะเอ๋ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาในระหว่างรอข้าวเนี่ยสุก นะครับเราก็มาทำกับข้าวกันก่อน นี่รู้จักไหมรู้จักไหมนี่คืออะไรนี่คืออะไรวันนี้เราจะมาทอดไข่อ่ะเดี๋ยวดูนะว่าฝีมือทอดไข่ของคุณจะเป็นยังไงบ้างเรามาชมกันเลย ไข่หยอดลงไป ปั๊มอู้ ไข่แตกไข่แตก โอเค อุ้ย ลืมใส่น้ำมันแป๊บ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 ใส่น้ำมันซะหน่อยนึง <laughs> ลืม โอเค เรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวรอหน่อย เอ๊ะ ทำไมมัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเนี่ย อ้าว <laughs> ไม่ได้เตรียมปลั๊กจะได้กินไหมวันเนี้ยไม่เป็นไรแต่ยังไงก็ต้องได้กินเนาะเพื่อนนักเรียนต้องทำให้ได้กินให้ได้เนาะ ในที่สุดข้าวก็สุกน่ากินมากเลยเอ๊ะ หุงข้าวสารธรรมดาทำไมออกเป็นสีม่วงเนี่ยโอ้ยตายแต่ไม่เป็นไรน่ากินเดี๋ยวเราจัดกันเลยนะดูไข่ทอดก็สุกแล้ว นี่ มากับไก่ด้วยไม่รู้ทำตอนไหนแต่มาแล้วนี่คือมื้อเช้า เดี๋ยวเราลองกินกันเลย เดี๋ยวขอไปหาช้อนแป๊บนึงดูอาหารไปก่อนนะ มาแล้วช้อนอ่ะนักเรียนลองดูซิว่าอาหารมื้อนี้ของครูเนี่ยมีหมู่ไหนบ้าง ลองทายดูสิลองคิดในใจดู ใช่ไหมใช่หรือไม่ใช่ งั้นมาดูกันเลยอ่ะดู หมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5ในเนี้ยมีหมู่ไหนบ้าง1เนื้อนมไข่อ่ะมีหรือยังเนื้อ มีแล้วอ่ะนี่หมู่2ข้าวแป้งเผือกมันมียังมีแล้วอ่ะ3 4 5 5นี่มีแล้วนะเพราะว่าได้ไขมันจากสัตว์เพราะนั้นยังเหลือหมู่ที่3กับ4ที่ในอาหารมื้อนี้ครูไม่มี ขอกินสักคำก่อนนะ เนี่ยอาหารจานเนี้ย ได้3หมู่เลยนะเนี่ย ถือว่าโอเค อร่อยมากด้วย แล้วครูเชื่อว่าเมนูเนี้ยเด็กๆต้องชอบโดยเฉพาะไก่ทอดเนี่ย ครูขอเวลากินหน่อยนะสัก5 ถึง 10 นาทีนะเดี๋ยวค่อยเจอกันแล้วกันนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวไปเจอกันใหม่ เมื่อกี้กินอิ่มแล้วแต่ว่า มันยังได้แค่3หมู่อ่ะ มันยังไม่ครบ5หมู่เลยอ่ะงั้นเราไปดูดีกว่าว่าสวนสมุนไพรโรงเรียนวัดลาดบัวขาวเนี่ยมีผักผลไม้อะไรให้ครูกินบ้างเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เผื่อเด็กๆจะคิดถึงโรงเรียนด้วยเดี๋ยวเราไปเดินสำรวจกันนะไปเลย มีไหมมีไหมโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วมาเร็วมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วตามมาเร็วนี่ เฮ้ยมีผลไม้ด้วยโรงเรียนเราโอ้โหสุดยอดเลยฮะดูสิ อย่างเงี้ยครูได้เนี่ยได้ผลไม้ในหมู่ที่4แน่นอน 100% วันนี้ครูได้แล้วหมู่ที่4เดี๋ยวครูเก็บผลไม้กินก่อนนะ อันเนี้ยเด็กๆรู้จักดีอยู่แล้วนะนี่ หมู่ที่4กำลังเข้าปากครูแล้วนะ ชื่นใจชื่นใจ เอาหน่อยไหมเอาหน่อยไหม ผมเชื่อว่าเด็กๆชอบหมู่4เนี่ยคงไม่ขาดหรอกเด็กๆชอบ 100% นะ โอเคครูได้แล้วหมู่ที่4เดี๋ยวเราไปตามหาหมู่ที่5กันเลยดีกว่าเนาะ ไป เมื่อกี้เราได้กินผลไม้ไปแล้วนะครับในหมู่ที่4ก็คืออยู่ตรงนู้นนั่นเองนะอยู่ในสวนสมุนไพรของเราทีเนี้ยนี่ครูได้มาแล้วผักหมู่ที่3เดี๋ยวเราไปกินผักกันเลยนะ ในที่สุดครูก็ได้กินอาหารครบทั้ง 5 หมู่แล้วนะครับ แต่ที่ขาดไม่ได้เลยนี่คือนี่สำคัญเหมือนกันก็คือน้ำนะครับ ไม่ได้อยู่ในอาหารหลัก 5 หมู่ แต่น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญที่สุดในร่างกายของเรา เราจะขาดน้ำไม่ได้นะครับ และควรกินอย่างน้อยวันละ 6 ถึง 8 แก้ว น้ำในที่นี้ต้องเป็นน้ำธรรมดานะ ไม่ใช่น้ำอัดลมนะครับ หรือน้ำอะไรก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่น้ำธรรมดา ขอเป็นน้ำเปล่าๆแบบนี้ 6 ถึง 8 แก้วต่อวัน รับประกันร่างกายนักเรียนไม่ขาดน้ำแน่นอน เดี๋ยวครูจะดื่มโชว์ให้ดู หลังจากกินข้าวเสร็จ รีบไปหน่อย สำเริบเลย วันนี้เมื่อครบองค์ประกอบทุกอย่างแล้วนะครับครูขอสรุปสั้นๆว่า อาหารมีหมด 5 หมู่ หมู่ 1 เนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดนะครับ พวกนี้ช่วยในเรื่องของสร้างความเจริญเติบโตให้แก่นักเรียนก็คืออยู่ในสารอาหารของโปรตีน หมู่ 2 ข้าวแป้งเผือกมันนะครับ พวกนี้จะให้พลังงานแก่นักเรียน หมู่ 3 และ 4 เนี่ยจะทำให้ร่างกายของนักเรียนเนี่ยทำงานเป็นปกตินะครับ ส่วนหมู่ที่ 5 ก็คือจะทำให้ร่างกายของนักเรียนเนี่ยได้รับความอบอุ่นจากไขมันจากพืชและสัตว์ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้ำเป็นส่วนประกอบสำคัญของร่างกายนะครับ เพราะงั้นถ้าร่างกายเราแข็งแรง รับประทานครบอาหารทั้ง 5 หมู่รวมถึงน้ำและออกกำลังกายควบคู่ไป รับประกันได้ว่าร่างกายของเราปลอดภัยจากโรคแน่นอน 100% นะครับ และถ้านักเรียนมีข้อสงสัยอะไรนะ นักเรียนทิ้งคำถามไว้ในไลน์กลุ่มได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายจริงอย่าลืมทำใบงานแบบฝึกหัดที่ครูได้ฝากไว้ให้กับนักเรียนนะครับทำเสร็จส่งมาในไลน์กลุ่มด้วยนะครับสำหรับวันนี้ชั่วโมงนี้การเรียนออนไลน์ครั้งนี้ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ขม จิ้มหน่อย